ขนมปังเนยสด โอ้ย
มีเสียงแมวแง้วแง้วด้วย
ได้ไหม ไม่เน้นทอแล้วอุ้ย เฮ้ยเดินดิเดินเดิน โอ้โห หยุดเดินเฉย เราต้องสั่งให้มันเดินอ่ะ ใช้ไอ้นี่ใช้เสียงพูด ไม่รอดได้ไงวะ หมึกโดน ผมมาตันไอ้นั่นให้แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะชื่ออะไรวะ ขอบคุณของขวัญครับ โอ้โห เป็นไปได้ไงนี่ ขอบคุณดอกกุหลาบครับมิวกี้ มามาสวัสดีครับ ถึงเวลา
หน่อยอมิวซื้อสกินนี้ไม่ทัน
อุ้ยชาลอตขอบคุณใจส้มครับ สกอร์งี้ เอ็ม วี พี สองเฮ้ยจริงเหรอ
สวัสดีครับคนโสด
สวัสดีครับจริงเหรอสองดาวจริงเหรอ เนี่ยมีกำลังใจเลยบอกสองดาวอ่ะ